สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านลดราคานะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะได้ทำการปรับลดราคาค่ะทุกท่าน จาก สามล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ สไตล์บ้านสวนเลยนะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมากค่ะ อยู่ที่ตำบลชากบก อำเภอเมือง ขออภัยค่ะ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่สามงานสามตารางวาค่ะ ตัวบ้านนะคะมีทั้งหมด สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ปลูกผลไม้มากมายเลยนะคะ มีทั้งมะม่วง มะปราง กล้วย มังคุด และมีอื่นๆอีกค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต อยู่ใกล้อำเภอบ้านค่าย อยู่ใกล้ถนน สามห้าเจ็ดสี่ นะคะ อยู่ใกล้สภ.บ้านค่าย อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียว ท่านใดที่สนใจที่ดินทำเลตรงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อนัดเข้าชมหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียด หรือต้องการเจรจาต่อรอง ท่านคุยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ โทรนัดล่วงหน้าและไปตรวจสอบแนวเขตและเอกสารให้ชัดเจนกันก่อนก่อนตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ